หลายท่านเห็นข้างหน้าดูข้างหลังไหมครับเวลาการเดินนะครับ
นี่นั่งไม่ได้นะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
นั่งปั๊บเอาในนิคมออกเลยอ่ะ
แหมพื้นที่เยอะจังเลยแต่
ใช่
ขณะนี้นักกีฬานำคบเพลิง ประวัตินักกีฬานะครับเป็นศิษย์เก่าเก่งด้านกีฬาการศึกษา เรียนดี โอ้ มีความประพฤติดี เป็นเด็กที่ ยากจนแต่ว่าตั้งใจเรียน
ดูอายอายมากเลย
อายเหรอ เอาละครับตอนนี้คบเพลิงได้ถูกจุดขึ้นมาแล้วนะครับขอเสียงปรบมือด้วย และนี่คือความภาคภูมิใจของพวกเรานะครับเป็นนักกีฬาตัวอย่างเลยนะครับผมอยู่กับโรงเรียนตั้งแต่ม หนึ่ง ม หนึ่งนี่เป็นไงฮะตอนม หนึ่ง
หนึ่งก็ เรียนดีครับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับได้ทุนการเรียนจากลุงปัญญานิรันดร์กุลครับ
อ๋อบริษัทเวิร์กพอยท์ ที่เขาว่าเป็นบริษัทมหาชนนะครับ
ครับ
เห็นบอกให้ทุนกับคุณน้องน้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเพชรทายครับ
คุณเพชรทายนี่เรียนจนจบเลย
ครับ
ก็ต้องขอบคุณคุณลุงปัญญาด้วยทุนทั้งหมดที่ที่ส่งมา
ก็ ครับผมก็ติดติด ได้มาก็ติดที่มหิดลแล้วครับ
โอ้นี่สอบติดนี่น่าภูมิใจนะครับสนับสนุนเวิร์กพอยต์นี่สนับสนุนเด็กแล้วก็ผลักดันเด็กด้วยนะครับทุนที่ทั้งหมดที่ที่ท่านส่งมาให้
ครับ ครับผม ครับผม หกปีครับ
หกปีนะครับมูลค่าเม็ดเงินนี่ประมาณ
ปีร้อยเจ็ดสิบครับ
แหมจะพูดว่าเม็ดเงินคงไม่ได้แล้วนะฮะเพราะปีหนึ่งตกประมาณเท่าไหร่นะ
ครับผม ร้อยเจ็ดสิบหักภาษีอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
หักภาษีด้วยแสดงว่าบริษัทนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานเพราะว่าต้องหักภาษีแม้ทุนการศึกษาเด็กก็หักภาษี
ครับผมพอคือให้ให้สู่รัฐให้สู่รัฐครับ
โอ้นะครับผมเห็นบอกว่ามีของนอกจากเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอะไร
แล้วก็ ก็เอานมมาแจกทุกทุกปีนะครับคุณลุงปัญญาครับ
อืม นะครับผม
นมมาแจกครับ
แล้วเป็นไงครับเด็กๆทุกคนได้ทานนมกันทุกทุกเห็นบอกต้องต้องต้องทานพร้อมกันทุกเที่ยง
ครับตอนเที่ยงทานครับเพราะตอนบ่ายนี่หมดอายุแล้วครับนม
แม่ เป็นการเรียกว่าฝึกอุปนิสัยเด็กให้ให้รู้จักทานเป็นเวลา
ตอนแรก ตอนแรกผมนึกว่านมเปรี้ยวไม่ใช่ครับ
นะฮะ
มันบูดครับ
ถึงว่าเด็กเด็กหลายคนมาถามครูใหญ่ว่าครูครูนมผสมโยเกิร์ตหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
นม